จาก คุณวิไลวรรณนานรำครับรองนายกเทศมนตรีครับ
แฟนคลับของตั๊กแตนชลดาเรามายาวหน้าเวทีกันต่อเลยนะคะ
วิ่งก็มาเย็นนะครับ โอ้โหเพลงนี้ครับเพลงดังกำลังฮิตติดช็อตทีเดียวเลยครับ
โอ้โห นะคะ สาวๆที่อกหักมาต้องมาฟังเพลงนี้ค่ะ
ครับ
บองเงินจักเม็ดเชิญค่ะ
บองเงินจักเม็ด ครับจะขนาดไหนครับมาดูครับโอ้มาแล้วครับ
เชิญสาวกบึงเจริญนะคะ น้องหักหลายจนสิตายแท่นได้บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำแล้วเป็นหยังคนที่บอกว่าหากันมันคือสร้างใจดำก็ทำใจน้องหัก เลิกกันไปบ่เท่าใดก็มีไม่ต้องเลี้ยวเห็นยามใดมันตำใจคักคัก เรื่องอีหยังน้องสิยอมจมปากใจชีวิตสดให้มันคักคักโลดแล้ว ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพอสำนี ที่ไปทางไหนกาไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใส่ก็มี ตั้งแต่มือที่อายทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายทั่วสัวหลายใจแบบนี้ โอ้ย บ่งึดจักเม็ด เมื่อที่เขาทิมป้าว่าต้องมาขอคืนที่หัวใจดวงนี้มันจือแล้ว ฉันไปหาคนไม่น้องว่าได้อยากเป็นควายสิไปใส่ทางใดก็ไป บ่ต้องมาขอร้องขอความเป็นใจจากน้องให้ไอ้กลับขึ้นไปซะไป บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา ก็แค่ผู้ชายหลายใจกับผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสำนี สิไปทางไหนก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใส่ก็มี ตั้งแต่มือที่อายทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายชัวชัวหลายใจแบบนี้โอ้ ย บ่เงินจากเม็ด บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสักนี้ สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของยังสิหาอยู่ไสก็มี ตั้งแต่มือที่ไอ้ทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้องสำบายใจดี ก็แค่ผู้ชายชั่วชั่วหลายใจแบบนี้ โอ้ โอ้ยก็แค่ผู้ชายหลายใจก็ผู้หญิงหลายคนน้องมาสนของพ่อสนี สิไปทางไหนก็ไปน้องบ่ได้สนใจของยังสิหาอยู่ใส่ก็มี ตั้งแต่มือที่อาทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายชั่วชั่วหลายใจแบบนี้ โอ้ย บ่เงินจากเม็ด ขอบคุณค่
สวดส
โอ
ะ
วดค่ะโอ้โห
้สุดยอดครับ วงเงินจากเม็ดครับไปด้านหน้าเลยครับไปด้านหน้าเลย ไปด้านหน้าเลยครับ หมดหรือไปครับเนี่ยหมดหรือยังครับดอกไม้หมดแล้วท่านรองนายกโอ้คนรูปหล่อท่านรองนายกท่านปลัดมาหมดเลยท่านนายกตื้มครับท่านนายกตื้มว่ายังไงนั่งยิ้มเปื่อยๆเลย
ดอกไม้มีอีกไหมคะ โอ้โห
โอ้ดีใจหลายครับ
เราว่า
ทีมงานหมดเลยครับ
เราว่าทีมที่แล้วดอกไม้เยอะแล้วนะคะ
ทีมที่แล้วว่าเยอะแล้วครับทีมนี้กวาดเรียบ
ทีมนี้โอ้โหยิ่งกว่านะคะ
ยิ่งกว่าเอาเฉือนกันตรงนี้เลยครับว่าใครจะได้ครับ
ทัด โอ้โห บึงเจริญค่ะบึงเจริญนะคะ
เทศบาลตำบลบึงเจริญนะครับ
โอ้โหท่านรองนิด
ท่านนายกตึ้มกับวิทโรและท่านรองนายกมาทั้งสองท่านเลยครับ
ท่านรองนายกนะคะนี่ค่ะ
รองรูปหล่อท่านรองท่านปลัดตู้มาหมด เรียบร้อยเลยครับ
ดอกไม้ยังเหลือนะคะคุณสมยศคุณไปซื้อมาอีกเลยค่ะคุณสมยศคะไปเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> เอาให้หมดเลยค่ะนะคะมีอีกไหมคะเราจะนับถอยหลังแล้วนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณโอ้ท่านมาเองเลยอยู่ข้างบนอีกต่างหากครับท่านนายกตึ้มขึ้นบนเวทีเลย
โอ้โห มีทิปด้านบนเวทีค่ะ
แจกครับ ครับนั่นนั่นครับนั่นพวงมาลัยพวงยาวพวงใหญ่
นี่ไงนะคะเทศบาลตำบลบึงเจริญ
พวงมาลัยพวงยาวพวงใหญ่ครับ นี่มอบให้เองเลยครับ
นี่คือกำลังใจให้ทีมงานนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมงานยอดเยี่ยมมากนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสรรสร้างผลงานดีๆนะคะโอ้โห
เป็นกำลังใจบันทึกภาพครับ ครับยอดเยี่ยมเลยครับยอดเยี่ยม ครับ ท่านนายกไม่ได้สั่งครับแต่รองนายกสั่งนายก
สั่งค่ะเพราะรองนายกเป็นนักร้องต้องได้ดอกไม
สั่งเป็นนักร้องขอบคุณครับขอบคุณในน้ำใจครับขอบคุณแดนเซอร์ทุกคนทุกท่านเลยครับ
้ ขอบคุณค่ะพักผ่อนด้านหลังเวทีนะคะเดี๋ยวสักครู่เราจะได้ป้ระกาศรางวัลพร้อมๆกัน
โอ โอ้สุดยอดครับ
อ่ะขอสิบล้อสามคันค่ะมาขนดอกไม้กลับค่ะ
ครับขอบคุณมากครับท่าน
ขอบคุณท่านนะคะ
ครับในช่วง
ค่ะเสร็จสิ้นไปแล้วค่ะคุณครูคะ
ครับ บรรยากาศในทางด้านเสียงเพลงนี่สร้างสรรค์
ค่ะ